ที่จะทำให้เราละสักกายทิฏฐิได้ ต้องเห็นความจริงของขันธ์ห้าว่าเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ที่ทุกข์เพราะว่าใจไปอยากให้มันเป็นนิจจังสุขขังอัตตา แต่มันเป็นไปไม่ได้ มันต้องมันต้องเจ็บต้องตายในที่สุด ถ้ายอมรับความจริง เห็นความจริงแล้วไม่ฝืนความจริงนะมันจะเจ็บก็ต้องปล่อยมันเจ็บไป มันจะตายก็ต้องปล่อยมันตายไป ก็จะละความอยากไม่จะไม่เจ็บอยากไม่ตายได้ หยุดความอยากไม่เจ็บ หยุดความอยากไม่ตายได้ พอความอยากไม่เจ็บ ไม่ตายนี้หยุดปั๊บ ความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นในขณะนั้นก็หายไป อันนี้เราเห็นแบบสดๆร้อนๆ เห็นแบบของจริง ที่เรากลัวตายขึ้นมาไปอยู่ไปเจอเหตุการณ์ที่มันอาจจะทำให้เราต้องรู้สึกว่าเราอาจจะต้องตายก็ได้ แล้วใจเราก็ทุกข์แสนทุกข์ ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาว่าร่างกายมันต้องตายไม่ช้าก็เร็ว อาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้ ถ้าเรา ไม่ยอมตายเราก็จะทุกข์ ถ้าเรายอมตายเราก็จะไม่ทุกข์ ใจก็ต้องใจที่ทุกข์ก็ทนทุกข์ ไม่อยากจะทุกข์ก็ต้องยอมยอมตาย ยอมปล่อยให้ร่างกายตาย ก็เท่านั้นเอง พอยอมตายก็หยุดความอยากไม่ตายได้ ความทุกข์ก็หายไป หายไปเพราะปัญญาสิ่งที่เป็นมรรค ทุกข์ที่หายไปก็เรียกว่านิโรธ ก็จะเห็นอริยสัจสี่ทำงาน กันอย่าง ด้วยเหตุด้วยผล ทุกข์เกิดจากสมุทัยความอยาก ทุกข์ดับไปเพราะละความอยากได้ สิ่งที่จะมาละความอยากสอนใจให้ละได้ก็คือปัญญา สอนให้เห็นว่าตัวที่ทำให้ใจทุกข์ตอนนี้ก็คือความอยาก อยากในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ คือไม่ตายไม่เจ็บ เพราะร่างกายต้องตายต้องเจ็บ อยากยังไงมันก็ต้องตายต้องเจ็บอยู่ดี ถ้าอยากก็ทุกข์ ถ้าไม่อยากก็ไม่ทุกข์ จะเอาอย่างไร มันจะมาสรุปลงที่คำถามนี้ว่า ถ้าอยากก็ทุกข์ ถ้าไม่อยากก็ไม่ทุกข์ จะเอา จะทุกข์หรือไม่ทุกข์ดี ก็เปลี่ยนใจนะ เปลี่ยนใจจากอยากให้มันไม่เจ็บไม่ตายให้เป็น ปล่อยมันตาย ปล่อยมันเจ็บไปยอมเจ็บยอมตายไป ใจก็หายทุกข์ พอใจหายทุกข์ใจก็อยู่กับความตายได้ อยู่กับความเจ็บได้อย่าง ไม่รู้สึกสะทกสะท้านแต่อย่างใดเฉยๆไป อยู่นิ่งสงบ อยู่ด้วยอุเบกขา